เพื่อนค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำ <laughs> ต้มฟักนะคะซี่โครงหมูนะคะเพื่อนๆค่ะก็ ลูกสะใภ้ แฟนลูกชายเขาได้ ฟักมาจากบ้านลูกโตมากๆเลยเมย์ก็แบบ แบ่งทานนะไม่รู้จะทำอะไรทานนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะก็เกลือนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่คนอหมูไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาเกลือป่นไปก่อนนะคะเราก็จะใส่กระดูกหมูที่ล้างทำความสะอาดไว้นะคะซี่โครงหมูนะคะ อันก่อนเมย์ซื้อมาก็ มันเป็นแพ็คละโลนะก็ทำไม่หมดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แบ่งไว้ก็นี่ตามนี้นะคะเราก็จะเคี่ยวไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เคี่ยวให้เดือดก่อนนะคะเราค่อยมาทำต่อกันนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ใช้เวลาเมย์ก็จะ ใช้ตัดคลิปต่อจะได้ไม่ยาวมากนะคะเพื่อนๆค่ะ โครงหมูเคี่ยวจนเปื่อยก็เอาน้ำให้เดือดนั่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะให้เดือดแบบ แรงๆเลยนะคะเพราะเมย์ว่าจะใส่ผักนะคะ ตอนนี้ก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะก็ แล้วก็นี่นะคะฟักนะคะฟักมันเป็นฟักแก่นะคะฟักลูกใหญ่มากเลยเมย์ก็ล้างทำความสะอาดแล้วเทใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเคี่ยวนะคะ นี่นะคะก็มีรากผักชีนะคะใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เห็ดหอมนะคะเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เราก็ใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะคะ เคี่ยวไปทีเดียวเลยนะคะก็รอให้ฟักเปื่อยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะมาปรุงรสกันนะคะ มาพอประมาณแล้วนะคะน้ำเดือดอีกรอบนึงแล้วเมย์ก็จะใส่แครอทเพิ่มสีสันไปหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ ใส่ผง รสดีไปหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเมย์จะไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะเพราะว่าใส่คนออะไรไปมันก็มันก็ว่าจะเค็มแล้วนะ แค่ปรุงรสคนอหรือรสดีนะคะก้อนไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวชิมรสแล้วเมย์ก็จะเคี่ยวต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ หรือว่าเคี่ยวไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะค่อยมาชิมนัวแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้ที่แล้วเมย์ก็จะชิมรสนิดนึงนะคะว่าปรุงไปแล้วมันโอเคไหม เมย์ก็ขี้เกียจเดินไปซื้อต้นหอมนะคะเพื่อนๆมีผักชีอยู่ก็จะใส่ผักชีอย่างเดียวนะคะ ง่ายๆนะคะทำทานเอง โอ้อร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะสุดท้ายนะคะผักชีเมย์ก็จะเอาไว้ใส่ยำด้วยนะคะยำปลากระป๋องก็แบ่งใส่โรยนะคะแล้วก็เมย์จะปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวผักก็จะเละนะคะเพื่อนๆใส่โรยหน้าไปก่อนนะคะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปนะคะต้มฟักซี่โครงนะคะซี่โครงหมูนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะใส่เห็ดหอมใส่ แครอทด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะน่าทานไหมคะ มามามานะคะมาทานด้วยกันกับเมย์นะคะ บายบาย นะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็มาต้มฟักไก่นะคะต้มจืดฟักไก่ซี่โครงหมูนะคะแล้วมีซี่โครงหมูก็ใช้ไปเลยนะคะ ฟักก็ลูกใหญ่มากแบ่งผัดจากวันก่อนก็ยังเหลือเมย์ก็กลัวจะเสียนะคะก็เลยเอามาต้มเลยนะคะกับโครงหมูใส่เห็ดหอมด้วยใส่แครอทนะคะเพิ่มสีสันนะคะเมนูทานง่ายๆสไตล์บ้านเมย์นะคะก็เดือดใช้ได้แล้วเมย์ก็ผ่อนไฟให้มันเดือดปุๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะก็พร้อมทานแล้วนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายมาทานด้วยกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำยำปลากระป๋องทานกันนะคะ นี่ก็นี่นะคะปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เปิดไว้แล้ว ก็ใส่กระมังนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์จะยังไม่ใส่น้ำมันหมดนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ หรือว่าจะใส่หมดหรือว่าจะใส่น้ำไปด้วยนะคะเดี๋ยวนะคะ เมย์จะยำใส่แตงกวานะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> สูตรเมย์นะคะใคร ใครจะลองทำทานดูบ้างก็ได้นะเมย์เป็นครั้งแรกนะคะที่เมย์ยำใส่แตงกวานะคะเพื่อนๆค่ะ เราอยากทานแบบใส่แตงกวานะคะ แตงกวาเมย์ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นบางๆนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็จะมาคลุกเคล้านะคะให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็ น้ำมะนาวเนี่ยนะคะ มะเขือเทศนะคะ นี่ก็ใช้มะเขือเทศ ลูกใหญ่นะคะฝานเม็ดออกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ง่ายๆนะคะยำทานง่ายๆสไตล์เมย์นะคะนะคะพริกขี้หนูนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย แซ่บๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูแซ่บๆอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเมย์ขอใส่ผงนัวก่อนนะคะผงนัว ก็ อืม ยำนะคะใส่นี่หน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ น้ำปลานะคะ ก็เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะยังไม่ปรุงเยอะนะคะ ก็นี่นะมะนาวนะคะเพื่อนๆค่ะน้ำมะนาว ไม่รู้กล้องมันชัดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆค่ะ ออกมาทางนี้หน่อยเนาะอ่า นี่นะคะน้ำมะนาวเมย์ก็โรยลงไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาชิมก่อนนะคะคลุกเคล้าให้ทั่วกันก่อนนะคะ นี่น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เป็นตัวๆกันเลยนะคะ เป็นตัวๆกันเลยนะคะ แล้วก็ใบเลื่อยนะคะผักชีใบเลื่อยนะคะเมย์ก็ใส่ลงไปบ้างก่อนนะคะ คลุกไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้โรยกับผักชีมีผักชีด้วย ชอบทานเยอะๆก็ใส่เยอะๆ <laughs> แล้วแต่เรานะคะ เมย์ก็จะลองมาชิมดูนะคะเพื่อนๆค่ะว่า รสชาติเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคลุกให้ทั่วกันก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใช้ช้อนเล็ก ใช้ช้อนเล็กนะคะเพื่อนๆเห็นชัดไหมเอ่ย นี่ก็เดี๋ยวนะคะตักที่ชิมที่ชิ้นมันเลยนะคะ อืมอร่อยนะคะเพื่อนๆชอบเปรี้ยวนะคะ ขอเปรี้ยวอีกหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้เองโอ้โหอร่อยแซ่บแล้วนะคะเพื่อนๆก็ผักชีโรยไปหน่อยนะคะผักชีโรยหน้านิดหนึ่งนะคะ แค่นี้ได้แล้วนะคะยำปลากระป๋อง <laughs> ยำปลากระป๋องให้ง่ายนะคะของเมย์นะคะยำปลากระป๋องใส่แตงกวานะคะง่ายๆสไตล์บ้านเมย์นะคะมาจากมาจากมาทานด้วยกันกับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูแซ่บง่ายๆนะคะยำปลากระป๋องใส่แตงกวาจ้า